สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันจันทร์ที่เจ็ดมีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นบันพือไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่ผิวพื้นเวลาตีหนึ่งนะคะ มีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะคะปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ แล้วก็มีร่องความกดอากาศต่ำนะคะผ่านผ่านประเทศมาเลเซียค่ะทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นลมนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ จะเจอกับลมตะวันออกค่ะ และภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ จะเจอกับลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ต่อไปเป็นภาพถ่ายดาวเทียมเวลาการนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ต่อไปเป็นภาพเรดาร์สถิงภาพเวลาการนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนที่จังหวัดพัทลุงค่ะ และตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางที่หน้าชายฝั่งจังหวัดสงขลาค่ะ ต่อไปเป็นภาพเรดาร์ชุมพรเวลาการนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนที่หน้าชายฝั่งจังหวัดชุมพรค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ สามสิบสี่จุดแปด องศาเซลเซียสค่ะ ที่ตำบลหนองผับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ต่อไปเป็นอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ วัดได้ที่ ยี่สิบสองจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอผาแซง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ที่แบบตั้งแต่ เจ็ดโมงหรือว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีฝนกระจายและมีฝนหนักบางแห่งค่ะ โดยที่วัดฝนสูงสุดได้ที่ ห้าสิบห้าจุดหก มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลาค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศวันนี้นะคะ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นะคะทำให้มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ค่ะ ไปดูภาพรวมกันนะคะ ภาพรวมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ไปดูรายจังหวัดกันเลยนะคะ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบ ชุมพรนะคะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ สุราษฎร์ธานีนะคะ จะอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ นคร พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะคะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมินะคะ ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปคือลมนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะคะ จะเจอกับลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความเร็วลม สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรค่ะ แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะ จะเจอกับลมตะวันออกค่ะ ที่มีความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบสามนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เก้าค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะและตั้งแต่วันที่สิบจนถึงสิบสามนะคะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองลดลงค่ะเหลือร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ต่อไปบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบนะคะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะและตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสามนะคะ ฝนหรือฝนฟ้าคะนองจะลดลงเหลือร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน